เสาที่เราเห็น
อืม
อืม
เสาที่ว่าโห
อ๋อนี่นะ ที่ถนนในที่เราผ่านนะนะ
ใช่ไหม
น่าจะใช่เลย
เขาใหญ่อะนะ
เขาใหญ่นะเออใช่
โอ้โห
สองบนน่ะนะ
อืมสวยจังเลย
เราวิ่งอ้อมลำตะคองเนี่ย
นั่นแล้วน่าจะใช่ว่ะ
อืม
ถ้าเรามาเส้นอื่นจะใกล้กว่านี้ไหม หรือว่ามาไม่ได้เส้นอื่น
ได้ต้องวิ่งเข้าสระบุรีเข้าปากช่องก็น่าจะได้
เออ
จริงๆเนี่ยเข้าปากช่องทะลุลพบุรี
เนี่ยดูดิ เออ
น่าจะ work กว่า
มีเส้นหนึ่งไหน เอามาอยู่เหมือนกันว่า
นั่นแหละเข้าปากช่องทะลุลพบุรีน่ะน่าจะใช่กว่า วิ่งมาถึงสระบุรีเข้าลพบุรีวิ่งแป๊บเดียวเลย
ต้องหาต้นทางทางใหม่อะพี่ นี่โค้งไกลเกิน ไม่มีปั๊มน้ำมันสักปั๊มเลยเหรอ
เออไม่มีปั๊มน้ำมัน
มีแต่ป่าข้าวโพดเหรอหรือป่าอ้อยเนี่ย
แต่น้ำมันหมดทำไงวะเนี่ย รถน้ำมันหมดอีกงานเข้าเลยเนี่ย
อืม
หน้าก็มี
มีแต่ป่าข้าวโพดกับป่าอ้อย อะไรเนี่ยป่าอ้อย
โอ้ถ้าผมเอารถไฟฟ้ามางานเข้าเลยเนี่ย
หนาวเลย
ไม่มีเลยไม่มีปั๊มไฟฟ้าเลย
เนี่ยเส้นนี้ก็ทะลุได้ปากช่องทะลุไป หน้าไปเดียว
เออ
อืม
ยิงเราวิ่งเข้าปากช่องแล้วมาทะลุอย่างนี้ก็ได้ เราวิ่งมาเส้นนี้ ก็ด่านขุนทด
ไอ้หม่ำอยู่ไหนยังไม่เปิดอีกโอ้โห
เศร้าอยู่
ไปขายตอนนี้ไปขายตอนไหนวะ เขตชุมชนน่าจะมีนะ
มันมีแต่เขา
เนี่ยแถวๆนี้
อืม
พวกวัดโคกเขามาซื้อที่ไว้แถวนี้กันหลาย
เหรอ
เนี่ยเส้นนี้ไปปากช่องไปไฟแดง
อืม เนี่ยเลี้ยวเข้าไปนี่ปากช่องเนี่ยมันน่าจะ work อยู่นะ
เราไปถึงใกล้ถึงยังใกล้ถึงเป้าหมายยัง
ยัง ไกล
ไกลเหรอ
ไปหา
ชุมชนนั้นทำไมไม่มีห้องน้ำเลยเหรอ อืม จะคุยกับยายแดงยังไม่ได้คุยเลยเนี่ยเมื่อวาน โทรไปหาก็บอกอะไรนะ อะไรของเอกสารหายอีกแล้วโอ้ยน่าปวดหัวเลย
มีปั๊มน้ำมันก่อนเนี่ย
อืมเกือบลืม
นี่ให้ห้องน้ำก่อน
ต้องมีแล้วห้องน้ำนะ
มีห้องน้ำเล็กๆนี่เหรอ
เออก็มีแค่นั้นแหละ
ไม่เอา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 
มันก็ไม่มีมันก็ไม่มีเลยนะบอกไว้ก่อน
เขาปิดไว้แล้วเนี่ย
นะ
ปิดไว้เฉย
ปิดไว้เฉยถ้าไม่มีก็ไม่มีเลยนะ